อ้าวสวัสดีครับผมโค้ชโจ๊กนะครับ <laughs> วันนี้พามา ลงไซต์เลยนะครับมาเปิดเผยเคล็ดลับวิธีการทำงานของผู้รับเหมาเลยนะครับติดตามชีวิตของผมจริงๆนะครับอยู่ที่หน้างานนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เฟสสามของ Home at ละหานทรายนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้อยู่ที่หน้างานเลยนะครับ ยังไม่ลงรถนะครับให้ดูก่อนว่าลูกน้องกำลังทำงานกันอยู่ในรถอยู่นะครับตอนนี้นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆสมาชิกเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานจริงนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาก่อนนะ นี่นะครับ หน้างานเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับก่อนที่จะพาลงไปดูหน้างานจริงนะฮะ อากาศมัน มันหนาวนะครับที่บุรีรัมย์นะครับอากาศค่อนข้างจะ สามสิบเจ็ดองศานะครับเรียกว่าหนาวเลยนะครับตอนนี้ก็เลยยังไม่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเบื้องต้นก่อนนะครับ <laughs> ว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายจากหน้างานจริงนะครับที่เขาทำกันหน้างานจริงๆเลย มีใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะตอนนี้นะครับ ทักทายกันนะครับ สุลักษณานะครับอ่าเห็นเห็นทุกท่านนะครับเห็นทุกท่านนะ ใครอยู่ที่ไหนก็เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับเดี๋ยววันนี้พามาไลฟ์กลางวันนะครับที่หน้างานจริงเลยนะครับขณะที่แบบ กำลังทำงานจริงๆนะครับรถถมดินก็ถมดินนะครับ ถมดินกันอยู่นะครับตอนนี้ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ แต่อยากให้ทุกท่านนะครับได้ความรู้ได้ประโยชน์จากหน้างานจริงนะครับเวลาเราทำงานจริงๆเราก็ต้องอยู่กลางแดดแบบนี้แหละครับมีบ้างนะครับถามว่าผู้หญิงผิวขาวๆหน้าสวยๆเนี่ยอยากมาทำอาชีพรับเหมาหรืออยากมาสร้างบ้านขายเนี่ย ทำได้ไหมนะครับทำได้ครับทำเหมือนผมตอนนี้ผมมาหน้างานผมก็มาแขนสั้นนะ <laughs> ผมก็แต่งตัวแบบแขนสั้นนะครับไม่ได้แบบแขนยาวปกปิดมิดชิดอะไรนะครับมีทากันแดดบ้างเล็กน้อยนะครับ อ่านายแสนเนาะนายแสนได้มาเที่ยวเฟสสองแล้วนะครับนายแสนอสังหานะครับสวัสดีนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่สภาพหน้างานจริงเลยนะครับคงไม่ใช่ในห้องแอร์เย็นๆนะครับการที่เราจะทำอาชีพรับเหมา การที่เราจะสร้างบ้านขายนะครับต่างกันไหมนะครับ จริงๆแล้วทั้งอาชีพรับเหมาแล้วก็สร้างบ้านขายเนี่ย ไม่ต่างกันนะวิธีการทำงานไม่ต่างกันนะครับ สร้างขายอาจจะต่าง มีความรู้ใช้ความรู้เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเพิ่มจากงานรับเหมาแต่หลักๆก็คืองานก่อสร้าง นะครับอ่ะไซต์นี้ผมอธิบายหน้างานของไซต์นี้ก่อนนะเปิดเผยเคล็ดลับว่าการที่จะทำอาชีพรับเหมาหรือสร้างขายให้ร่ำรวยเนี่ยผมจะเปิดเผยเคล็ดลับสักหนึ่งข้อนะฮะสำหรับทุกท่านทั้งสามสิบคนนะที่นี่นะครับ ผมเริ่มจากไซต์นี้นะครับ ไซต์นี้นะครับเป็นเฟสสามละหานทรายเนี่ยไม่ได้เอาคนงานรายวันมาเลยนะครับ <laughs> ไซต์นี้นะผมนะครับคนงานรายวันของผมยังเก็บงานอยู่ที่อาคารพาณิชย์นะครับและอยู่ที่เฟสสี่ของอำเภอนางรองนะตอนนี้ ตอนนี้หน้างานของผมที่นี่นะครับคนงานรายวันของผมเนี่ยใช้งานเต็ม max อยู่เต็ม max หมายถึง สี่สิบห้าสิบ คนเนี่ยยังอยู่ที่เฟสสองก็คืองานสร้างอาคารพาณิชย์อยู่นะครับยังไม่สามารถปลีกตัวมาทำตรงนี้ได้ ก็คือไม่สามารถแบ่งคนมาได้ก็งานตรงนั้นก็ยังรันอยู่แต่เฟสสามผมซื้อที่ดินแล้วมัดจำที่ดินแล้วจ่ายค่าที่ดินแล้วโอนเข้ามาแล้วนะครับต้องสร้างแล้วนะครับต้องสร้างแล้วอ้าวแล้วเอาคนที่ไหนมาทำนะครับเฟสสามผมใช้ผู้รับเหมาค่าแรงทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการหาง่ายนิดเดียวนะครับผมเรียกว่าง่ายยิ่งกว่า ถ้าเรารู้วิธีหานะ ถ้าเรารู้วิธีหาผู้รับเหมาค่าแรงนะ ต่อให้ผมไปอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเนี่ยผมไปคนเดียวไปเริ่มต้นทำธุรกิจที่นั่นน่ะหรือไปรับจ้างสร้างบ้านสักหนึ่งโครงการน่ะถ้ารู้วิธีเนี่ยก็คือสามารถทำได้เลย ไปหาผู้รับเหมาเอาข้างหน้าไปคนเดียวนะครับอาจจะมีลูกน้องผมไปรอคุมไซต์สักหนึ่งคนนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมมาเนี่ยไซต์เนี้ยผมใช้โฟร์แมนผมคนเดียวนะครับอ่าคนนี้นะครับคนนี้ใส่หมวกเดินอยู่เนี่ยนะครับ ถือแบบเดินอยู่นะครับปักผังหาลายหาตำแหน่งอยู่นะครับ กับผู้รับเหมานะครับอ่าเดินปักผังถือแบบเดินปักผังให้ให้เข็มตอกเข็มนะครับนะครับ ให้ให้เสาเข็มมันตอกนะครับเสาเข็มกำลังตอกไปนะครับ เราก็ตีผังกำลังหาตำแหน่งเสาเข็มให้อยู่แต่ว่าขั้นตอนนี้ผมใช้ อ่าโฟร์แมนของผมทำนะครับ อ่าเดี๋ยวมาต่อก่อนนะพอไปเริ่มต้นพอมาที่นี่ปั๊บคนงานรายวันเต็มนะครับเอาผู้รับเหมาค่าแรงเข้ามานะครับ ราคาจ้างนะเปิดเผยราคาจ้างนะ ผู้รับเหมาค่าแรงนะครับ งานโครงสร้างอย่างเดียวผมจ้างตารางเมตรละหกร้อย ฟังชัดๆนะ ตารางเมตรละหกร้อยทำอะไรให้ผมบ้างอ่าตารางเมตรละหกร้อยทำอะไรให้ผมบ้างก็ทำ footing ทำคานทำพื้นจนถึงตั้งเสาเสร็จนะครับตั้งเสาหล่อเสาเสร็จแกะแบบอ่าอันเนี้ยคือผมจ้างตารางเมตรละหกร้อยเนี่ยผมให้ทำไปเลยสี่หลังนะครับนู่นนะครับอันนั้นผู้รับเหมาค่าแรงนะที่เขาทำงานอยู่นะครับฝั่งโน้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ อ่าเขาเริ่มเขาเริ่มทำ footing ทำคานทำพื้นแล้วนะครับฝั่งโน้น เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกเพื่อนๆของเราเข้ามาให้ครบทุกคนก่อนนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมพาไป พอเราได้ผู้รับเหมาเสร็จเราก็มีโฟร์แมนของเราคอยเคลียร์แบบคอยคุมงานให้นะครับ เราก็ทำไปนะครับ อันนี้เป็นโมเดลธุรกิจสำหรับ เราไปเริ่มต้นธุรกิจที่ไหนก็ได้นะ เดี๋ยวผมพาลงไปดูหน้างานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ใครอยากรู้อะไร หรือใครอยากให้ผมถ่ายตรงไหนก็พิมพ์เข้ามานะ ใช้คุณพิพัฒน์ถามว่าใช้เสาเข็มขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมคำนวณแล้วนะครับ ใช้เสาเข็มหน้าสิบแปดนะครับ ยาว หกเมตรนะครับ เสาเข็ม ไอ สิบแปด นะครับ อ่ะ เสาเข็มสิบแปดนะครับ หน้าหน้าตัดสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนใครอยากรู้อะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างแล้ว ลงไปเอ่อลงไปคุยหน้างานให้ดูแล้วนะครับ อ่า นะครับ จะลงไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ อันนี้ผมอธิบายขั้นตอนของการปักผังหาลายก่อนนะครับ ปักผังเนี่ยนะครับ เราจะต้องถ่ายระดับนะครับ ผังตัวเนี้ย ผังตัวเนี้ยจะจะอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ เห็นเส้นเอ็นไหมครับเนี่ย ผังตัวนี้นะครับ ผังที่กำลังตอกอยู่เนี่ยนะครับ เส้นเอ็นเส้นเนี้ยนะครับ ที่ตอกเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ทั้งผังเลย แล้วเราก็หาลายตำแหน่งเสาเข็มนะครับอ่ะอันนั้นช่างกำลังหาตำแหน่งเสาเข็มอยู่นะครับ ใช้ตลับเมตรนะครับ พอปักแล้วก็มา test ฉากนะครับ โดยใช้ขั้นตอนของการสาม สี่ ห้านะครับอ่าตัวนี้ กำลังทำปักผัง พอได้ตำแหน่งนะครับเนี่ยเราก็จะปักหมุดแดงๆไว้อย่างเงี้ยนะครับ ผู้รับเหมาเข็มก็จอดรออยู่แล้วนะครับอ่ะเราก็จะปักหมุดแดงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับเนี่ยลายตำแหน่งนะครับตำนี้ ตามระยะตามแปลนในแบบนะครับ เราก็หาไว้ เสร็จแล้วผู้รับเหมาเข็มก็มีหน้าที่ตอกตามจุดที่เรา mark ไว้นะครับ ถามว่าขั้นตอนนี้ถ้าเราไม่อยากทำเองได้ไหม มีผู้รับเหมาที่เขามีกล้องนะครับเขารับทำให้ ครับ ผู้รับเหมาที่เขามีกล้อง survey นะครับ ไม่ทำเองก็ได้นะ ขั้นตอนนี้ เขาก็เอามาทำให้นะครับ สองพัน สามพัน ไม่เกิน ห้าพัน นะครับ ที่เขามาทำอ่ะ พอตอกเสาเข็มเสร็จเป็นยังไงต่ออ่าเดี๋ยวมาดู นะครับ เปิดหลุม footing นะครับ ทีนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เปิดหลุมขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำงานฐานรากอ่าตัวนี้ ก็เปิดหลุมมานะครับ ผมว่าน่าจะมีการ test โบอยู่นะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ <coughs> อ่า อย่างนี้นะครับ เปิดหลุม footing มาแบบนี้ แล้วเราก็ตัดหัวเสาเข็มนะครับ ทีนี้ ตัดตัดเสาเข็มให้อยู่ในระดับนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ พอตัดหัวเสร็จนะครับ ก็เทงานฐานรากนะครับอ่ะ เห็นหน้างานกันสดๆเลยนะครับ ตัวนี้ เทงาน footing นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งเสาตอม่อขึ้นครับ เห็นเส้นเอ็นเหลืองๆไหมครับเห็นเส้นนะเวลาเราตั้งเสานะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันตรงหรือไม่ตรงนะครับผมพาดูเห็นเห็นเส้นเหลืองๆนี้ไหมครับ อ่าเราก็จะ ขึงให้ตามเส้นเหลืองเนี่ยนะครับ วางตามแนวเหลืองๆนี้ไปเลยนะครับอันนี้คือหน้างานของเรา อันนี้ช่างกำลังเข้าแบบตอหม้อนะครับ เทตอหม้อสูงเท่าไหร่ช่าง เทเจ็ดสิบนะนะกำลังเข้าแบบเทอยู่นะวันนี้นะ วันนี้เทนะ โอเค อืมอ่าอันนี้นะครับ อันนี้คือตอหม้อที่เราจะเทแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือผู้รับเหมาค่าแรงนะครับเราก็จะจ้างผู้รับเหมาค่าแรงเลยนะครับทำไปเลยแต่ระหว่างนี้นะครับ ถามว่าถามว่า ถ้าผมต้องไปขึ้นเฟสห้าเฟสหกต่อทำได้ไหมนะครับ ถ้า ถ้าถ้าจะถามนะ คือถ้ารู้วิธีหาผู้รับเหมาค่าแรงเหมือนที่ผมรู้เนี่ยนะครับ ต่อให้ไปขึ้นที่ไหนนะครับในสภาพแวดล้อมยังไงนะเราก็จะสามารถหาผู้รับเหมาได้นะครับหาผู้รับเหมาค่าแรงได้ หาไม่ยากครับ แต่ต้องรู้วิธีควบคุมครับรู้วิธีการจ่ายเงินส่วนการควบคุมการใช้งานนะครับควบคุมยังไงใช้งานยังไง เดี๋ยววันที่สองวันที่สามเมษายนนะครับผมมีตัวอย่าง เอกสารที่ผมใช้ควบคุมผู้รับเหมาค่าแรงนะครับ หรือเรียกว่าการประสานงานนะครับการใช้งาน ให้ให้สอดคล้องกับ หน้างานนะครับวันที่สองวันที่สามนะครับคอร์สจัดที่ Miracle Grand นะครับ ผมจะเปิดเผยวิธีการทุกอย่างที่ผม ที่ผมใช้นะครับที่ในการทำธุรกิจแล้วทำให้ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จาก การสร้างบ้านเป็นนะครับเปิดเผยให้ในวันที่สองที่สามเมษายนนะครับจัด Miracle Grand นะครับ ใครยังไม่มีมีบัตรรีบทักแอดมินนะ แดดร้อนๆนะครับโอ้โห หน้างานสุดๆเลยนะครับตอนนี้ อ่าใครอยู่จังหวัดไหนบ้างครับตอนนี้ นะครับหน้างานก็ อันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยผมทั้งบันทึกวิดีโอทั้งถ่ายรูปนะครับทำเป็นหนังสือเป็นคู่มือทำงานเลยว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ย เราจะต้องตรวจงานอะไรนะครับจุดไหนที่ต้องระมัดระวังนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเอาไปปฏิบัติหน้างานจริงได้นะครับเรียกว่ามารับคู่มือไปนะครับมีแจกเฉพาะในงานวันที่สองที่สามนะครับซื้อไม่ขายนะครับคู่มือทำงาน ของธุรกิจรับเหมานะครับคู่มือการสร้างบ้านหนึ่งหลัง ครับแจกเฉพาะในงานวันที่สองวันที่สามเมษาเท่านั้นนะครับผมทำขึ้นมาใหม่นะครับไม่ใช่เอกสารเดิมครับเป็นจัดที่กทมครับจัดที่หลักสี่นะครับโรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะ มีใครอยาก ซี เอฟ ในในนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเข้าเนาะถ้าอยู่ในไลฟ์นี้จะเอาราคาพิเศษก็ได้นะหรือจะได้ของแถมอะไรก็ได้นะ ถือว่าเรามาคุยกันเนาะ ทัก inbox มาดีกว่านะครับ ถ้าใครอยากเข้าจริง ๆ ถ้าคนที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเข้าก็ทัก inbox มานะครับ เนี่ยภายในครึ่งชั่วโมงเนี้ยคุณทัก inbox ผมรู้ว่าคุณมาจากในไลฟ์ เออถ้าถ้าทักหลังจากครึ่งชั่วโมงนี้แล้วแสดงว่าไม่ไม่ไม่ใช่มาจากในไลฟ์นี้นะ ถือว่าเราปรารถนาดีต่อกันทุกครั้งที่ผมไลฟ์ผมไม่ได้บอกใครล่วงหน้านะครับ คือนึกอยากจะไลฟ์ผมก็กดไลค์เลยนะครับ ส่วนใครที่กดดูไลฟ์ผมกดติดตามกันเนี่ย แสดงว่าคุณต้องมีอะไรฟีโรโมนอะไรที่พิเศษพิเศษตรงกันกับผมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้อะไรพิเศษพิเศษกับทุกคนที่อยู่ในไลฟ์นะครับอ่าถ้าผมไลฟ์คุณติดตาม ถ้าอยากได้ราคาพิเศษหรืออยากได้ อยากมาเจอกันก็ทักเข้ามานะครับ หรือแคปหน้าตอนนี้ผมไว้ก็ได้นะ แคปหน้าจอวันนี้ไว้แล้วก็ทัก inbox มาเลยภายในครึ่งชั่วโมงนี้เท่านั้นนะ ผมจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์นะครับสำหรับ วันที่สองวันที่สามนะ หรือคุณพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็แคปไว้ แล้วก็ทัก inbox หาแอดมินแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ขอราคาพิเศษไปเลยอ่ะ เฉพาะในไลน์นี้ หรือ คู่มือทำงานผมก็ถ่ายจากหน้างานจริงที่ผมทำนะครับ แล้วผมก็บอกให้ โฟร์แมนผมตรวจงานตามนี้นะครับ แล้วก็บอกผู้รับเหมาว่าให้ทำตามนี้นะครับ เพื่อสร้างบ้านไม่ให้แตกไม่ให้ร้าวอ่าสร้างบ้านให้มันแบบสร้างเสร็จแล้วใช้เงินอย่างมีความสุขนะครับ เรียกว่าเราส่งบ้านให้ลูกบ้านแล้วเราก็มีความสุข ลูกค้าก็มีความสุขเราก็มีความสุข แบบนั้นนนั่นคือจุดมุ่งหมายหลักนะครับ เพื่อต้องการให้แต่ละคนเนี่ยออกไปสร้างบ้าน สร้างบ้านให้ลูกค้าได้นะครับ ไม่ว่าจะสร้างขายหรือรับเหมาทำได้หมดนะครับ เดี๋ยววิธีการทั้งหมด เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกันในวันที่สองวันที่สามแล้วกันเนาะอันนี้ผมก็มาเกริ่นให้ฟังนะครับ ว่าตอนนี้ผมอยู่หน้างานนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อากาศมันค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ <laughs> ร้อนแบบสุดๆนะครับ เรียกว่ามาตรวจงานทีหนึ่งนี่ก็อ่า <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นถ้าอากาศเย็นๆนะครับ อากาศไม่ร้อนมาก เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้สักประมาณทุ่มสองทุ่มนะ ประมาณไม่เกินสองทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ จะร่ายยาวๆให้ฟังนะครับ เป็นวิธีการบริหารจัดการธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ เย็นนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับอ่า